สวัสดีครับ ผมมอส aerOMech นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้า SR 400 ที่เราได้ทำการ custom ไปนะครับ อันนี้เราทำพร้อมขายนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันครับว่าเราจะทำอะไรไปบ้าง ไปไปดูกันเลยครับ ด้านหน้าเลยเนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนไฟไปก่อนนะครับ อันดับแรกเลยคือไฟ เราใช้เป็นไฟตัว แอล อี ดี Projector เจ็ด นิ้วนะครับ ทำการ custom พร้อมกับตัวโม่งตัวนี้ ซึ่งเราได้ทำการหล่อให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเพื่อเป็น fairing ชิ้นเดียวเลย เราไม่ใช่งานที่แบบเอามาครอบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ชุดด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นบังโคลนแต่งนะครับ เป็นบังโคลนที่เราทำขึ้นมาเอง เพื่อให้รับกับสัดส่วนของรถนะครับ เป็นงาน custom เหมือนกัน ซึ่งงานโช้คกระบอกโช้คล้อ พวกซี่ลวดต่างๆ พวกนี้ เราได้ทำการทำสี powder coat มานะครับ เป็น powder coat สีดำด้าน ซึ่งจะต่างกับงานสีทั่วไป เป็นงานสีที่คงทนกว่านะครับ ต่อไปเรามาดูกันตรงช่วงแผงคอบนนะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้าง โอเค มาชุดบนนี้นะครับ ชุดบนนี้เลย เริ่มจากฝั่งด้านนี้ ด้านนี้ เราได้ทำการเปลี่ยนเป็นกระจกมองข้างแบบสไตล์วินเทจ แต่ว่าไม่ล้าสมัยนะครับ แล้วก็ตรงปลอกแฮนด์นะครับ เราได้ใช้เป็นปลอกแฮนด์แต่งเป็นลายเอ่อเหมือนหลามตัดนะครับ ปลอกแฮนด์แต่ง ต่อไปมาดูกันถึงงานตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นงานประกับแฮนด์แต่งนะครับ เป็นงาน ซี เป็นงานเอ่อโลหะ ซี เอ็น ซี ประมาณนั้น ซึ่งฟังก์ชันทุกอย่างเราใช้ได้หมด เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะครับ ว่าเราใช้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราผมเดี๋ยวผมเปิดให้ชมแล้วกัน โอเค ตรงกลางของรถตรงนี้จะเป็นเอ่อเรือนไมล์ดิจิตอล โอเค ตรงนี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ นี่จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้เลื่อนมาดูกันต่อครับ ถึงจุกลมตรงนี้ จุกลมตรงนี้เราใช้เป็นจุกลมแต่งนะครับ เป็นจุกลมที่ไว้เติมลมโช้ค ก็ใส่เป็นจุกลมของเบนซ์ไปนะครับ ประกับแฮนด์ข้างขวานะครับ ข้างขวาฟังก์ชันที่เราใช้เพิ่มเข้ามาก็จะมีปิดไฟ หรี่ไฟ แล้วก็เปิดไฟ ใช้ได้สามฟังก์ชันครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟพาหมาก และตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราใช้เพิ่มเติมก็คือ เราสามารถติ๊กไฟได้เวลาขอทางไฟหน้า เหมือนรถพวกรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้ เวลาติ๊กไฟก็คือไฟหน้ามันจะดีเป็นไฟสูงนะครับ ตรงนี้โอเคใช้งานได้ ตัวถังนี้เราได้ทำการพ่นถังเป็นสีดำด้าน ใช้เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมกับทำการขัดขัดมันขัดเงานะครับ ให้มันมีความด้าน แต่มีความเงาอยู่ด้วยในตัว ซึ่งงานมันจะดูแพงขึ้นนะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้เราได้ทำการเอาโลโก้ของ SR 400 มาใส่เป็นโลโก้ Yamaha นะครับ ตรงนี้โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อด้านหน้าตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะมีตัวดึงโช้คนะครับ ซึ่งเราได้ทำขาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำการพ่นสี สามารถใช้งานได้ปกตินะครับทำให้รถสตาร์ทง่ายขึ้น อ่าทีนี้ไล่มาต่อตรงกลางของตัวถังนะครับ ตรงกลางของตัวถังตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าตัววัด อุณหภูมิของน้ำมันเครื่อง ซึ่งจะฝังกับตัวโครงฟังก์ชันตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ อาจจะมีรอยฝ้าบ้างนิดหน่อย แต่ก็โอเคใช้งานได้นะครับ ไม่เสีย ตัวนี้มันเก่านะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นงานของเดิมที่ติดมากับรถ ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยน นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันฝั่งนี้ กันก่อนดีกว่า ฝั่งนี้เริ่มจากตรงตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องอ่าเรามาดูกัน โครง ฝาครอบต่างๆ แล้วทำการใช้สี powder coat หมดเลยนะครับ ทุกชิ้น โครงฝาครอบ ตัวเครื่องนี้เราได้ทำการพ่นเป็นสีดำด้าน แล้วขัดครีบให้เกิดความเงา ตรงนี้จะสวยมากนะครับ ทีนี้ไล่มาถึงตัว ครอบสเตอร์หน้า ครอบสเตอร์หน้าตัวนี้เป็นงานเอ่อเขาเรียกว่าเป็นงานประจำของร้านมากกว่าก็คือ เป็นลายเซ็นของช่างที่ทำขึ้นมาช่างของ aerOmech ที่ทำขึ้นมานะครับ เราจะใช้เป็นสีเหมือนกับสีดำขัด แล้วก็พ่นแลกเกอร์เงา แล้วตรงนี้จะเป็นลายเซ็นของช่างคือ เอ เอ็ม ย่อมาจากคำว่า aerOmech ซึ่งเป็นงานของทางร้านนะครับ ทีนี้มาดูต่อตรงตัวเกียร์ เกียร์ตรงนี้เราก็ใช้เป็นสี powder coat เหมือนกันนะครับ พร้อมกับตัว ที่พักเกียร์ตรงนี้พักเท้าตรงนี้ นะครับ แล้วเรามาดูกันต่อตรงส่วนของตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคาบู ซึ่งเป็นคาบูแต่ง เป็นคาบูชักแต่งนะครับ ใส่พร้อมกับกองแต่งเรียบร้อยจูนคาบูเสร็จสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ดี รถแรงมาก แล้วทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นกล่องซ่อนแบตนะครับ ซึ่งเราใช้เป็นอะคริลิกใส ซึ่งเป็นงานที่ ผมพูดได้เลยว่ายังไม่เคยเห็นใครในตลาดทำดีกว่า งานตรงนี้นะครับ เป็นอะคริลิกใสหนา ห้า มิล พร้อมกับเก็บระบบไฟทั้งหมดอยู่ข้างใต้นี้นะครับ คันนี้สายไฟเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราได้ทำการซ่อนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว มาดูกันส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจเราได้ย้ายจากข้างหน้าตรงแผงคอบนมาอยู่ตรงข้างถังตรงนี้ มาอยู่ตรงด้านล่างใต้เบาะ ซึ่งมันก็เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ซ่อนกุญแจได้ด้วยสวยงาม โอเค ทีนี้ขึ้นมาดูกันข้างบนนิดหน่อยนะครับ ข้างบนตรงนี้จะเป็น เบาะแต่งซึ่งเราได้ทำการ custom มาแล้ว ตัดให้รับกับบังโคลนท้าย ซึ่งเป็นเบาะนั่งเดี่ยวนะครับ ตัวนี้มาดูกันส่วนบังโคลนท้ายด้านหลัง เป็นบังโคลนท้ายที่เราทำการตัดต่อขึ้นมา และทำสี powder coat เหมือนกันเช่นกันนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวหลังคู่ที่เป็นงานโลหะ ไม่ใช่งานพลาสติกนะครับ ตรงนี้เป็นงานโลหะ แล้วเราใส่ไส้ข้างในเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับไฟท้ายที่เป็นตัวตะแกรง ด้านขวานะครับ เริ่มจากล้อหลังก่อน ล้อหลังก็จะเป็นงาน powder coat เหมือนเดิมนะครับ เหมือนข้างหน้า และพร้อมยางฟันเลื่อยใหม่เลยนะครับ ดอกยังใหม่ๆ ลึกๆ โช้คตัวนี้จะเป็นโช้คแต่งขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งเราเซตมาแล้วให้มันพอดีกับตัวรถ ซึ่งตอนนี้ถ้าเรามาดูข้างๆนะครับ คือเราจะเห็นเลยว่าตัวรถเนี่ย ระนาบของตัวรถจะขนานกับพื้นพอดี ทุกอย่างจะได้สัดส่วนมาก พวกคันสตาร์ทไม่ว่าจะเป็นคันสตาร์ทไม่ว่าจะเป็นเบรกทุกอย่างเรา powder coat ทุกชิ้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาไล่กันตรงถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ก็คือตัวท่อ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพวกฟังก์ชันลูกเล่นของไฟหลังจากนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่าเสียงท่อ Super Tap ตัวนี้ที่เราทำมาเราได้เปลี่ยนปลายออกเป็นปลายเปิดนะครับ ซึ่งจะออกแนวเสียงแบบว่ามีความทุ้มและความแหลมของ tap ในตัว เดี๋ยวเรามาชมกันนะว่าเสียงเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังกันนะครับ เริ่มจากกำตัวดึงโช้คลงมาข้างล่าง ต่อไปเราจะเริ่มสตาร์ทนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสียงรถนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเบิ้ลให้ฟังนะครับ เรามาฟังเสียงเบิ้ลของรถกันนะครับ ว่าคันนี้จะมีเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันครับผม โอเค เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงของตัวรถ โอเค ทีนี้ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ เราได้ทำการทำสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าเรียบร้อยพร้อมไฟหรี่ไฟสูงในตัวโอเคแต่เรามาดูกันว่าลูกเล่นมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ตอนนี้คือการปิดไฟหน้าอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเป็นไฟหรี่ให้ชมกันนะครับ ไฟหรี่ขอโทษครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์โอเคมา ไฟหรี่จะติดสองดวงนะครับตรงนี้ โอเค ต่อไปเรามาดูเป็นไฟปกติกันนะครับ ไฟปกติไฟหน้าจะติดขึ้นดวงแถวกลางนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูไฟสูง ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ เรื่องไฟ อ่า เดี๋ยวปิดไฟสูงให้ดูก่อน แล้วทีนี้ก็คือมีลูกเล่นตัวหนึ่งที่เราให้มาก็คือตัวไฟกระพริบเวลาขอทาง เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงไฟกระพริบ อ่า เห็นไหมเราจะติ๊กไฟได้เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราได้ทำไปทั้งหมดของคันนี้ โอเค สุดท้ายแล้วก็โอเคครับ จบการรีวิว SR 400 สั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มเราไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม aerOmech Custom เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามดูก็ได้ครับ คลิกลิงก์ติดตามช่องทาง YouTube Facebook Subscribe ได้นะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ โอเค ก็ยังไงฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ